ต้องทำไมไม้มันเลื่อนลงมาเยอะวะ ไม่ใช่เราก็เอาแค่นี้ ไม้หล่นลงมาจะหมดที่แล้วเนี่ย
นี่เหรอ
อ่ะ
ยังไง
มันก็ แยกกันอะไรอยู่ งงครับ อ่ะ
ไม่รู้
ทำไม่เป็น อ๋อน่าจะหล่นลงไปอ่ะอันไออายาวๆที่ขึ้นมาอัน
โอ้เกือบไปถึงไม่ถึงนี่ไม่ถึง ไม่ถึง หันน้อยหนึ่ง มียาวกว่านี้ไหม
ไม้หน่อยหายที่ไหนวะ
ไม่รู้เลย
ถึง
อันนี้ก็ไม่ถึงน่าจะไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงเอ้ยเชี่ยเกือบโดนเนี่ยโอ้โห เกือบโดนพี่เลย ไม่ถึงเลยไม่ถึง
ที่ว่าเราไม่มี
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนเลยนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับ กับตั้มเดินป่าเดินเขานะครับ และวันนี้ผมก็ได้เข้ามาในป่าอีกแล้วเช่นเคยนะครับ และวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับทุกคนผมก็ได้มากับพี่ยุงอีกตามเคยเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ FC ทุกๆคนด้วยนะครับ
ครับและระหว่างที่ผมเดินทางมานะครับทุกคน ซึ่งฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจนะ
ไม่เต็มใจ
น่าจะไม่เป็นใจเต็มใจให้เราอะ ซึ่งฝนก็ได้ตกลงมาหนักเลยนะครับทุกคนผมก็เลยไม่สามารถที่จะถ่ายได้นะครับทุกคนผมต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับทุกคนผมกับพี่ยุงก็ได้ขึ้นมาในห้างซึ่งห้างที่นี่นะเป็นห้างของพี่เชนแบบไม่รู้
เป็นห้างพี่หนุ่มจ่าเทนแล้วก็พี่เชนจ่าเชนเข้ามาทำ
จ้าเชนนะครับเข้ามาทำไว้นะครับทุกคนซึ่งคืนนี้เราก็จะมาขออาศัย สักคืนหนึ่งนะ
ครับ
ครับทุกคน เอาละครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวที่จะทำกับข้าวเลยนะครับทุกคนกับ เอาละ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วฝน
นี่เนาะฮะ
ได้ยินเนาะคุณเอก
ป่ะ
และตอนนี้นะครับทุกคน ซึ่งฝนก็ได้ตกลงมาอีกแล้วนะครับทุกคน
สวัสดีครับพี่ส้มสวัสดีครับ
นี่นะครับทุกคน เครื่องไฟเราก็ เริ่ม
อยู่
ติดแล้วนะครับทุกคน ฝนก็ได้ตกลงมาอีกแล้วนะครับทุกคน ฝนหนักมากเลยนะทุกคนตกหนักมากเลยครับ
ตอนนี้อยู่ในป่าแล้วพี่ส้ม โอ้
ครับขอบคุณมากครับ
กลับมาเที่ยวแล้วพี่ส้มตอนเนี้ย ไป
ตอนนี้นะครับทุกคนซึ่งไฟเราก็ได้ติดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะทำกันเตรียมตัวทำกับข้าวเลยนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมเตรียมตัวทำกับข้าวเลยนะครับ หุงข้าวนะพี่ ฝนก็ตก
ฝนตกแดดออกนกกระจอกจะออกจากรัง เฮ้ยเจ้าว่าที่บอก เราจะกินผักหวาน หวานต้มมาม่า ใช่ไหม
ใช่ครับ
อร่อยนะ นี่นะทุกคนหวาน โอ้ อร่อยมาก
นี่นะครับทุกคน ระหว่างเดินทางมาเมื่อกี้ก็ฝนตก พี่ยงเขาก็ได้เก็บผักหวานป่ามานะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำกับข้าวเลยนะครับทุกคน จะทำอะไรกินนะพี่ยง
จะต้มมาม่าธรรมดานี่แหละมั้ง
ต้มมาม่าเลยนะครับทุกคน
มาม่าก็น่าจะง่ายสุดแล้วล่ะ
มาม่ากับปลากระป๋องอ่ะ
มาม่ากับปลากระป๋องนี่แหละง่ายสุด
อาหารญี่ปุ่น <laughs> เป็นอาหารญี่ปุ่นนะ
อาหารญี่ปุ่นนะ
และตอนนี้นะครับทุกคน ข้าวของเราก็ได้เดือดแล้วนะครับทุกคน ซึ่งพี่ยุงเขาก็ได้ทำ แกงผักหวานป่ากับมาม่าแล้วก็สองอย่างนี้นะครับทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังจากที่ฝนได้หยุดลงได้สักแป๊บสักพักนึงนะครับทุกคน ถือว่าบรรยากาศที่นี่ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับทุกคนดีมากเลย เนื่องจากว่า ตอนแรกฝนไฟป่านะไฟไหม้นะ นี่พอเวลามันโดนฝน ไม่ว่าจะเป็นพืชผักหญ้าหรือว่าต้นไม้อะไรต่างมันก็จะงอกขึ้นมาเขียวกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับทุกคนผมกับพี่ยุงก็ได้ทำกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวได้จากกินข้าวเลยนะครับทุกคน เนื่องจากว่าเดี๋ยวฝนจะมาแล้วมันจะลำบากอีกนะครับทุกคน
ใช่
เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันเลยครับ
ไม่ได้ไปซื้อมาใหม่เหรอ
นะมีผมเพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ย
ดีนะมีดพวกเนี่ย
ผมซื้อมา250เนี่ย
เนี่ยเหรอ
ครับ
เนี่ยใช้ดีมีดพวกเนี่ย
ผมเข้าบ้านผมซื้อไอ้มีดเล่มน้ำอ่ะ600พี่แต่ใช้ไม่ได้เรื่องเลย
โอ้
ไอ้มีดนั้น600อ่ะ
มีดพวกเนี่ยมันใช้ดี วันนี้เรากินข้าว เมนู
ง่ายๆเลยนะอา
ยาก
หารญี่ปุ่นเลย
เมนูต้มมาม่า แต่ต้มมาม่าของที่แพงก็ผักหวานนั่นแหละ
ไม่เพราะว่าแพงนะ
ผักหวานแพงตอนนี้ ตอนนี้ข้าวก็ราคาแพง
<laughs> ข้าวก็ราคาแพง
<laughs> แพงทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
อร่อยเหมือนกันนะ อร่อยเหมือนกันนะ
เหรอ มันก็ไม่ค่อยอร่อยหรอกจะบอกว่าไม่อร่อยมันก็ยังไงยังไงอยู่อะ
หิวแล้วยังหิวข้าวด้วย
<laughs>
และตอนนี้นะครับทุกคนผมกับพี่ยุงก็ได้กินข้าวเป็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราสองคนก็จะ
เบ้
เอาดีๆนะพี่ยุงเดี๋ยวไม่อยู่เนี่ยจบเลยนะ นี่นะครับพี่ยุงเขาก็ได้พุกเปเพื่อที่จะพักผ่อนแล้วนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีก็เป็นระยะระยะนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับทุกคน ตอนเนื่องจากที่ฝนได้ตกลงมาเมื่อกี้นะครับทุกคนก็ถือว่าบรรยากาศที่นี่ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับทุกคน ถือว่าเย็นสบายเลยนะครับทุกคนนี่พี่ยุงก็ได้เตรียมตัวที่จะต้มกาแฟ เราก็จะมากินกาแฟกันนะ
ใช่
นี่นะครับทุกคนถือว่าบรรยากาศที่นี่ก็ถือว่า สมบูรณ์ถึงสมบูรณ์ขนาดนี้ก็ถือว่ายังดีนะ
ครับ
นี่นะครับทุกคน ถือว่าอากาศบรรยากาศได้มากเลยนะครับทุกคนในการเข้าป่านะครับทุกคน ซึ่งเวลาเข้าป่านะครับทุกคนถ้าฝนตกนี่มันจะดีนะครับ มันจะทำให้แบบเราเย็นสบายนะนอนสบาย แบบเพลียวๆเลยนอนแบบ ถ้าเกิดว่าแดดร้อนเนี่ยโอ้โหนอนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะ เตรียมตัวที่จะกินกาแฟท่านน้ำมันเดือดนะครับทุกคน ก็หุ่นกันเลยไม่ได้ตาวิบิน
ปะปูกันเนี่ยแกยังไง
หุ่นกันเลยไม่ได้ตาวิบินไม่เลย
บ้านนั้นบ้านนี้บ้านนั้นมีแบบมาพลาดขนาดเมื่อหรอ
นี่บรรยากาศ
อ้
นี่กาแฟนี่กินไปทำอะไรเนี่ย
ฮะ
กินไปทำอะไร
กี่อีทอม
มีประโยชน์อะไรวะ
มีประโยชน์เยอะกาแฟ
ให้ขยันขึ้นหรือว่าไง
ไม่ใช่
ไม่พูดถึงไงให้กินที่กินเนี่ยก่อนนอนก็ต้องกิน
เออนั่นแหละพอเวลากินเสร็จปุ๊บใช่ป่ะนอนไม่หลับ
นอนเลย ไม่เกี่ยวผมกินแล้วผมนอนเลย
ไม่ใช่เวลาจะไปนอนก็นู่นนั่นนี่ไม่มีมันทำให้สู้อ่ะ
ไม่สู้เลย
<laughs> ก็เวลาการเข้าป่าถ้าเข้ากับป่าสองคนก็มีเพื่อคุย
อื
เล็กคุยแย่กันเนาะ
มจะไม่เหงานะ
มันจะไม่เหงา
แต่พูดถึงอะป่าส่วนมากเขาคนจะไม่ค่อยเข้ากันคนเดียวนะ ส่วนมากถ้าเป็นบ้านดิบชื้นจริงๆเขาจะไม่ค่อยเข้ากันนะ
โบราณเขาว่า คนเดียว
หนึ่งคนหัวหายเหรอ
หนึ่งคนหัวให้สองคนเพื่อตาย
หายสองคน สามคนเอากลับมารอดเหรอ
สามคนเนี่ยน่าจะรอดตายหนึ่งคนน่ะ เฮ้ยอย่างนั้นไปคนเดียวดีกว่า สองคนก็
เพื่อนตายอยู่แล้ว
เพื่อตายอยู่แล้วไปคนเดียวดีกว่า ถ้าสามคนมึงจะรอดมาคนเดียวกูก็ไม่พอใจมึงอยู่ดี
<laughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่พูดถึงทีนี้โหถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดสมมตินะ สมมตินะอันนี้ใช่แค่สมมตินะ
อืม
อย่าไปอะไรอะไรนะเดี๋ยวไปโฟนลงเฟซอีก ไม่เอานะสมมติถ้ามีสาวๆมานะแบบนอนกับสาวๆเนี่ยสบายเลยนะ
อ่า สบายดิ ไอ้ผู้ชายมันมีความคิดได้ความคิดเดียวแหละ
<laughs> มันก็ไม่ใช่ละมั้งความคิดได้ความคิดเดียวอะ
มันความคิดเป็นหลักอยู่แล้วไอ้พวกเนี้ย
ไม่เป็นหลักหรอก
เป็น
มั่วพี่ก็มั่วซั่วหมดแล้ว
ร้อยละ90อ่ะ
50-50อะ
มันไม่50-50หรอก
ยังไม่ผมอะ50-50เอง
คือคนเราเกิดมามันก็
เกิดแก่เจ็บตาย <laughs>
มันมี <laughs> มันอะไรที่เป็นความสุขของเรา
ความสุขที่ไหน สุขแค่แป๊บเดียวเนี่ยลำบากไหมทำงานโคตรลำบาก สุขแค่แป๊บเดียวแต่เป็นลำบากโคตรลำบาก
เออ
<laughs>
ไอ้เมื่อก่อนนะตอนเราเป็นเด็กๆนะเขาบอกว่า
ดู
เวลามีลูกมีเมียนะเราเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย โอ้โหไอ้ คนเฒ่าคนแก่มันพูดมั่ว ลูก
อ้าวตอนพี่ไม่ได้เลี้ยงเหรอ
เขาเนี่ยเลี้ยงเรา
โอ้ใช่เหรอ
เขาช่วยเลี้ยงเรา
ใช่เหรอ
มันจะไม่ใช่ได้ไงเขาก็ถามถ้าตาย ไอ้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ้า เอ้ยตอนที่มีลูกอ่อนๆนั่นแหละเราก็เลี้ยงหมดสักพัก ฟ้าแลบเลย คืนนี้ฝนจะตกอีกนะดู
ไม่รู้มันถ้าฝนตกมันจะร้อนหรือเปล่าไม่รู้
นั่น
ไม่พูดถึงพี่กับผมเนี่ย ตั้งแต่รู้จักกันมาก็ เดินป่าด้วยกันหลายหลายคลิปเลยนะ
หลายคลิปอยู่ หลายคลิปอยู่จะไปอยู่บ้านแกแล้วเนี่ย
หลายคลิปเลยนะ และตอนนี้นะครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ดึกแล้วนะครับทุกคนเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งเกือบ 4 ทุ่มแล้วนะครับทุกคน ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มหนาวๆนะครับทุกคนเนื่องจากว่าเมื่อตอนกลางวันได้มีฝนตกลงมานะครับทุกคน และตอนนี้นะครับ ลมก็ได้พัดมาตลอดเลยนะครับทุกคนอาจจะสังเกตได้จากเปลวไฟนะครับทุกคน ซึ่งเปลวไฟเรา จะโดนลมพัดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับทุกคน และพี่ยุงเขาก็ได้นอนอยู่ฝั่งโน้นเลยครับ
ครับ
โน้นเลยครับทุกคน และ คืนนี้ผมคิดว่าอากาศก็น่าจะหนาวน่าดูเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่า คือเมื่อคืนผมนอนที่บ้านเนี่ย ไม่หนาวนะมันร้อนแต่คืนนี้ผมมานอนในป่าเนี่ย แล้วอีกอย่างฝนก็ตกอีกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะหนาวนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมกับพี่ยุงก็จะขอตัวนอนก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีกับพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ หนาวหนาวหนาว สวัสดียามเช้านะครับทุกคน นี่ก็เช้าของอีกวันแล้วนะครับทุกคน ซึ่งเมื่อคืนผมนอนเมื่อคืนก็ ถือว่าหนาวมากๆเหมือนกันเลยนะครับทุกคน เนื่องจากว่าเมื่อวานได้มีฝนตกแล้วก็ มันก็เลยทำให้บรรยากาศมันเย็นสบายเลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนนี่ก็ผมก็ ซึ่งเมื่อคืนนะครับพี่เมื่อคืน มันหนาวลมพัดมา พี่ยุงเขา นอนบนห้างไม่ไหวเขาก็ลงไปก่อไฟอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับทุกคน นะครับทุกคนลงไปก่อไฟอยู่ทางนู้นนะครับทุกคน แล้วก็เขาก็เลยลงไปนอนที่นู้นนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมกับพี่ยุงก็ได้ต้มน้ำกาแฟแล้วก็เตรียมตัวที่จะกินพอกินน้ำกาแฟพอกินกาแฟเสร็จ เราก็จะเตรียมตัวที่จะเดินทางต่อเลยนะครับทุกคน เอาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว ผมจะไปทำอะไรต่อแล้วไปทำที่ไหนนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับทุกคน หลังจากที่เรากินกาแฟกันเสร็จเราก็จะเตรียมตัวเดินทางเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะให้ดูบรรยากาศเช้าๆนะครับทุกคน มีบ่คือว่าเขาดูกูมีก็จะชันเละมา
อย่า
อะไรวะ มีบ่เนอะบ่คนเนี่ยน่าแต่ละจะตื่นเลยจะตื่นเลยเยอะจะตื่นเลย ก็ที่ทำตรงนู้นเนอะจะใช้
มันนั่นไอ้อันนี้เปล่าแย่
<laughs> จะใช่แล้วจะ
ดีนะฮุมันเปล่าอยู่นะ
这个上去了这个
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
这个哈，你给来查观察去。你这边有的，
อ่ะ
你那个这边有的，
เลยยังไง
哦，那个错。และตอนนี้นะครับทุกคนผมกับพี่ยุงก็ได้ เก็บข้าวของเป็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราสองคนก็จะต้อง เดินทางต่อแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปเราสองคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ